โอเคกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY หกสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม MapleStory M กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะ น่าพอดีผมยุ่งงานมากนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องของตัวละครละกันนะครับ เป็นข้อมูลเนี่ยที่ผมทำเอาไว้นะ ส่วนตัวเนี่ยลงเอาไว้ในตัวกลุ่มของ MapleStory M คนไทยแล้วนะครับ แต่นี่ก็คือว่า ทำแยกออกมาใน YouTube นะครับ จะเป็นข้อมูลของ ตัวละครเลเวล สองร้อย ของเซิร์ฟเวอร์เอเชียสองสกาเนียนะครับ ว่าตั้งแต่เกมเปิดมาถึงปัจจุบันเนี่ย มีตัวละครเลเวล สองร้อย เนี่ย แต่ละอาชีพเนี่ยกี่ตัวแล้วนะครับ แล้วก็จะจัดอันดับ ตั้งแต่อาชีพที่มีคนเล่นยอดนิยมที่สุดนะครับ ไปจนถึงอาชีพที่มีคนเล่นน้อยที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย คอนเทนต์นี้เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของความเก่งตัวละครนะครับ ดูเอาไว้แค่ผ่านๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของความนิยมเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนแหละนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยเปิดมา สี่ ปีกว่าแล้ว แล้วก็ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคนกลุ่มเล่นเนี่ยนะครับหลากหลายมาก โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนละกันนะครับ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ย มีจำนวนตัวละครเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมจะแบ่งไว้เป็นสามกลุ่มแล้วกันนะ ก็จะเรียงตั้งแต่อันดับ คนเล่นมากที่สุดนะครับ ไปจนถึงอันดับที่คนเล่นน้อยที่สุด โอเคนะครับผมมาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะครับ อันนี้คือ ที่คนเล่นเยอะที่สุดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอาชีพ Phantom นะครับ Bishop อีวาน แล้วก็ Luminous นะครับ Duo Blade Night Lord แล้วก็เอ่อ Archmage Lightning นะครับเอ่อ Mage น้ำแข็งนะ แล้วก็ Wind Archer นะครับ ตามมาด้วย Paladin Dark Knight แล้วก็ Kaiser แล้วก็ Night Walker นะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรานั่งดูดีๆเนี่ย ก็ถือว่าผมว่าก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่า ในบรรดา สิบสอง อาชีพนี้เนี่ย ค่อนข้างจะอยู่มาตั้งแต่เกมเปิดนะครับ แล้วก็ คือเกมเปิดมานานเนี่ย อาชีพพวกนี้ก็จะเลเวลเยอะนะครับ คนที่เลเวลสองร้อยก็จะมีปริมาณที่มากนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาตั้งเจาะลึกเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่า Phantom เนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะมากเลย เพราะว่าตัว Phantom เนี่ยก็เป็นตัวที่ ฟาร์มดีอ่าฟาร์มดีมาก คือยังไงทุกคนก็ต้องผ่านตัว Phantom นะครับ มันเป็นตัวที่ฟาร์มดีมากๆ แล้วก็ตัวบิชอปเนี่ยก็แปลกนะ <laughs> บิชอปเนี่ยคือคนเล่นเยอะ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีปัญหาเรื่องของเวลาลงปาร์ตี้บอสเนี่ย ก็ยังขาดแคลนคนที่เล่นบิชอปเป็นตัวหลักนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับตัวอื่นก็ปกติแหละนะ ด้วยความที่มันอยู่มานานนะครับ ก็เลยคนเล่นเยอะ แต่ถ้าเกิดเรานั่งดูจริงๆเนี่ยก็จะมีอาชีพ Dual Blade นะครับที่ ค่อนข้างจะมาแรงแซงทางโค้งนะเพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งดูแต่ละอาชีพเนี่ย อาชีพ Dual Blade เนี่ยถือว่ามาหลังกว่าอาชีพเหล่านี้นะครับแต่ว่าจำนวนคนเล่นเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ นี่ถือว่า ไม่ของราคาสายโจรเนี่ยก็ ราคาพุ่งตามไปด้วยนะแล้วก็ Dual Blade เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ ยอดนิยมสำหรับคนไทยไปด้วยนะครับผมก็อันนี้ถือว่าไม่ไม่แปลกนะครับสำหรับตั้งแต่อันดับหนึ่ง ถึงสิบสองนะก็คนนิยมเล่น อาชีพเหล่านี้นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นกลุ่มที่สองนะก็จะแต่เริ่มตั้งแต่อันดับที่สิบสามไปถึงอันดับที่ยี่สิบห้านะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ Shade Demon Avenger นะครับแล้วก็ Blade Wizard Shadower นะครับ Demon Slayer Bowmaster นะครับ Pathfinder อารันแล้วก็ Kinesis Angelic Buster นะครับ Buccaneer แล้วก็ Hero นะนี่เป็นตัวลูกรักผมนะเป็นตัวที่ผมเล่นอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็ น้องเสียนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มกลางๆครับค่อนข้างที่จะกลางๆก็คือว่าคนเล่น ไม่ได้น้อยนะครับแต่ก็อยู่ในอันดับที่กลางๆละกันนะครับถ้าเกิดนั่งดูเนี่ย ก็ จะเห็นได้เลยว่าเฉดเนี่ย ค่อนข้างจะได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับ ก็ตามมาด้วย Demon Avenger เหล่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรานั่งดูจริงๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าบางอาชีพเนี่ยที่ เป็นอาชีพดั้งเดิมนะครับตัวอย่างนะอย่างเช่น Shadower นะครับ Bowmaster แล้วก็อารันเนี่ย Buccaneer แล้วก็ Hero เนี่ย คือเป็นตัวที่อยู่มานานแล้วแต่ว่าตัวละครคนที่เล่นเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งฮีโร่เนี่ยก็ถือว่าน้อยนะสำหรับ สี่ปีกว่าแต่ว่ามีคนเล่นแค่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยผมว่าน้อยนะครับซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเอาจริงๆอ่ะ ก็อาจจะมีคนที่ active เล่นทุกวันเนี่ยอาจจะไม่เหลือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะซึ่งผมว่าถือว่าน้อยนะครับอารันด้วยนะอารันฮีโร่แล้วก็ Buccaneer เนี่ยถือว่า คนเล่นน้อยนะครับในกลุ่มนี้เนี่ย ถือว่ากลุ่มนี้ผมว่ากลางๆแล้วกันด้วยความที่อาชีพมันอาจจะ ไม่ค่อยมีเสน่ห์หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมานั่งดูตัวเซียเนี่ย น้องเซียเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มาแรงมากๆนะเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยเพิ่งเข้าเมื่อประมาณต้นปีนะแต่ปัจจุบันเนี่ย โอ้โหคนเล่นไปประมาณ สองร้อยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนอะหนึ่งร้อยแปดคนนะ ซึ่งผมว่าอีกไม่นานเนี่ยเซียก็อาจจะอันดับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ย ค่อนข้างจะฟาร์มดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ดูในปีหน้าแล้วกันนะถ้าเกิดผมยังไม่เลิกเนี่ยก็จะมาทำข้อมูลให้นะ ต่อมานะครับ อยู่ในกลุ่มที่สาม ถือว่าใครที่อยู่กลุ่มนี้เนี่ย คุณเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับผม มา อ่า นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพารากราฟที่สามแล้วนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ อันดับ ยี่สิบหก นะ ไปถึงอันดับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แล้วกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเกม MapleStory M เนี่ย มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย สามสิบแปด ตัวละครอาชีพนะครับ ซึ่งใครที่เล่นตัวหลักอยู่ในรูปภาพนี้ก็ถือว่าคุณเนี่ยเป็นตำนานแล้วนะ เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับผม ก็จะเริ่มตั้งแต่อาชีพ ซีนอน แล้วก็ War Hunter นะครับ มีจำนวนคนเล่นเนี่ยเท่ากัน แล้วก็ Corsair นะครับ The Warrior นะ แล้วก็ Thunder Breaker เอ่อ Mage ไฟนะครับ เป็นของสาย Explorer นะ แล้วก็จะเป็น Marksman นะครับ Mercedes Battle Mage Mechanic นะครับ แล้วก็ Blaster Arc กับ Cannoneer นะครับ ที่จริง Arc เนี่ยผมไม่อยากนับนะ เพราะว่า ตัวละครมันเพิ่งเข้ามาประมาณสัก เดือนก่อนนะ ผมว่าอันเนี้ยถือว่า เอ่อ ถือว่าโอเคนะ มัน มันไม่ควรจะนับนะครับผม เพราะว่ามันตัวละครเพิ่งเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เลเวลสองร้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่พอเรามานั่งดูแต่ละตัวเนี่ย ก็ต้องนั่งกาหัวเลยนะว่า Corsair นะครับผม เอ่อ Mage ไฟแล้วก็ Marksman เนี่ย เป็นอาชีพที่คนไม่เล่นเลยนะ แปลกนะครับผม คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ underrate นะครับ คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เออ อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพดั้งเดิมเลยนะ นะครับ แล้วก็ส่วน Cannoneer เนี่ย ถือว่าเป็นอาชีพที่อาพับมากๆนะ เพราะว่าตัวละครเนี่ย ถ้าเกิดนั่งดูเนี่ย ค่อนข้างจะมาหลัง เออ เนี่ย มาหลัง Blaster มา เออ มาก่อน มาก่อน พูดผิด Cannoneer เนี่ย มา มาก่อน Blaster นะ มาก่อน Arc แต่ว่าคนก็ไม่เล่นนะครับ แล้วก็ คนที่ Active อยู่เนี่ย ก็ผมว่าน่าจะไม่เกิน สิบ คนนะ อันนี้ถือว่าเป็นความน่าเศร้ามากๆนะ เพราะตัวละครมันเข้ามานานแล้ว แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเล่นนะ เออ เสียดายนะครับผม ซึ่ง ในรูปภาพนี้ผมแค่อยากจะบอกว่าเฮ้ย ที่จริงอ่ะ ตัวละครเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเกิดใครไปดูข้อมูลเนี่ย จะรู้ว่าบางตัวละครเนี่ย อย่างเช่น The Warrior นะครับ หรือ Blaster เนี่ย หรือว่า Mercedes เนี่ย แล้วก็ Mechanic เนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่ติด Damage Top Tier เลยนะ แต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยเล่นนะครับ อันนี้แปลก ก็อาจจะเกิดจากสาเหตุที่ตัวละครมันเก่งช้านะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะใช้ของปริมาณเยอะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ ไม่สามารถทราบได้ว่าทำไมคนถึงไม่ชอบเล่นกันเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ไว้ผมจะมาพูด ในส่วนของสตรีมมิ่งในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะมา stream เนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หกโมงเย็นก็ประมาณห้าทุ่มนะครับ ก็เวลาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวข้ออาทิตย์นี้จะมาคุยเรื่องอันนี้นะครับ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยทำไมคนเล่นน้อยนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม stream มาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเนี่ยก็ยังไงสามารถพิมพ์ฝากไว้ได้นะครับ หรือให้ดีเนี่ยก็แนะนำให้ไปถามในสตรีมมิ่งดีกว่านะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยถามในตัว YouTube เนี่ยผมอาจจะตอบช้านะครับ ไม่ก็อาจจะตอบคำถามได้ไม่กระจ่างนะ ถ้าเกิดไปถามในสตรีมมิ่งเนี่ยอาจจะเคลียร์กว่าครับผม แล้วก็นั่นแหละสุดท้ายนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่คลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลเฉยๆนะครับ อย่าเอาไปคิดมากนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวอะไร แล้วก็อาชีพของคุณเนี่ยจะเป็นที่นิยมหรือว่าเป็นที่ไม่นิยมเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับความเก่งนะ ตัวละครเราจะเก่งไม่เก่งเนี่ยอยู่ที่งบประมาณของการทำของนะครับ ทุกตัวเนี่ยเล่นได้เก่งหมดเออนะครับ อย่าไปน้อยใจนะ แล้วก็ใครที่แบบว่ากำลังจะเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็สามารถดูได้นะครับว่าไอ้สามรูปเนี่ยแต่ละอาชีพเนี่ยมันมีความยอดนิยมประมาณไหนนะครับเผื่อใครอาจจะชอบความท้าทายนะครับ ก็สามารถที่จะมาเล่นอาชีพที่คนไม่นิยม ก็สนุกไปอีกแบบนะ ถือว่าคุณจะเป็นตำนานของอาชีพนั้นๆนะครับ ยังไงก็เล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วก็อย่าไปซีเรียสกับเรื่องของอันดับมากนะครับ ว่าเฮ้ยตัวผมไม่ค่อยนิยมเลยครับนะครับผมโอเค สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่เล่นอาชีพไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับว่าทำไมคุณถึงยังเล่นอาชีพนั้นอยู่นะครับผมผมก็ยังเล่นฮีโร่อยู่นะ ก็หวังว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะมาสนใจนะครับ Battle Mage Cannoneer หรือว่าเอ่อ Blaster Dawn War Corsair อะไรก็ตามแต่นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม MapleStory M นะครับยังไงก็เจอกันนะ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับ เอ เจ สอง Scania นะครับ อีกครั้งนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่เยอะมาก ยังไงก็ไว้มาเจอเจอกันนะครับ ถ้าเจอก็สามารถจะทักทายได้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันใน stream วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนคลิปเนี่ยก็จะพยายามมาบ่อยๆนะครับ จะมาบ่อยๆละโอเคงั้นผมไปก่อนนะ ถือว่า โอเค บ๊ายบายครับผมกล่าวสวัสดีครับ